หอมจางแล้วหอมหอมจาง
หิม
อ่ะไป
หอมมากเลยครับ
พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
ครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมงาน
fan meet เนาะ
งานในวันนี้หอมมากครับผม
เออ
เพราะว่าเป็นงานน้ำหอม ซี เค นะครับ เป็นเกี่ยวกับ Concept Eternity นะครับ รักนิรันดร์นะครับผมมี สอง กลิ่นที่แตกต่างเป็น for men กับ for women ครับผม
ใช่ครับ เป็นกลิ่นใหม่เลยมาเป็นแบบคู่ดูโอเลยครับ
พอได้ดมแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับ
มันให้ความรู้สึกยังไงบ้าง
อุ้ยชอบมากเลยจริงๆเอ่อที่ที่จริงๆมีทั้ง for men กับ for women นะครับจริงๆ
อืม
อืม
ไม่จำกัดเลยนะครับว่าใครจะฉีดกลิ่นคือแบบทุกคนสามารถฉีดได้ทั้งสองกลิ่นเลยครับซึ่งแต่ละกลิ่นก็จะมีความแตกต่างอยู่ถ้าเป็นอ่าของหนู
เออ
for women ครับก็จะมีความแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยใช่ครับดูขี้เล่น
อืม เออ
ปกติแล้วเป็นคนฉีด
เซ็กซี่เหมือนคนฉีดไหมเนี่ย
ของเฮียล่ะครับ
เออ
บางเวลา
เออ
วันนี้หนูเซ็กซี่เหรอ
ครับ
ฉีดปุ๊บเซ็กซี่เลย
ฉีด
ฉีดปุ๊บเซ็กซี่เฮ้ย
ปกติแล้วน้ำหอมนี่คือแบบเป็นอะไรที่เราใช้ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่จริงๆอยากจะบอกว่าน้ำหอมคือมันสามารถฉีดแบบเสื้อผ้าที่นอนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนใช่ครับของกินผมก็จะมีความนุ่มลึกแบบน่าหลงไหลอยู่นะครับผมใช่รับรองว่าติดใจแน่นอน
จ้า
อ่ะอย่างพี่นุ้ยอยากให้พี่ซีซื้อน้ำหอมกลิ่นไหนให้เราฮะ
โหหนูมีเยอะแล้วน้ำหอมอ่ะกลิ่นทุเรียนแล้วกันเดี๋ยวไปหาซื้อกลิ่
เออ เฮ้ย
โอ้โหอันนั้นน่ะ
นทุเรียนให้หนู ชอบกินทุเรียนก็ฉีดกลิ่นทุเรียน
ฉีดเข้าปากเลยดีกว่าถ้าฉีดกลิ่นทุเรียน
เออ คือทำไมช่วงนี้เขาชอบกินทุเรียนเหรอ
ไม่เอาไม่เอา โอ้ยหนูชอบกินมากนะผมก็ชอบจริงๆ
ผมชอบมากเลยครับ
เออ
แต่คอเลสเตอรอลมันมันเยอะครับผม
จะเข้าหน้าทุเรียนแล้วนี่
อ่ะ
ใช
ครับ
ใช่ไหม
่
ได้ก่อนไปเลยเอ่ยฝากงานวันนี้หน่อยครับอ่ะ
เอาฝากงานหน่อย
ครับก็ฝากงานวันนี้เลยครับซีเค
ครับ
Eternity นะครับก็เป็นเอ่องานเปิดตัวน้ำหอมกลิ่นใหม่ครับก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับยังไงก็ฝากน้ำหอมตัวใหม่ของ ซี เค ด้วยนะครับทั้งสองตัวเลย
ครับผม
โอเค
ล่าสุดนุนิว
ไปจี
ครับ
ใช่เขาเป็นศิลปินระดับโลกไปแล้วฮะตอนนี้
อ๋อใช่ครับ
อืม
โอ้ก็มันเป็นเวทีใหญ่มากเลยครับเป็นการไปเอ่อ festival ที่ต่างประเทศครั้งแรกของผมเลยแล้วก็คนดูแบบรู้สึกจะว่าจะประมาณสี่หมื่นได้ครับซึ่งแบบพูดเล่นๆกับพี่คือผมมาไปกับเอ่อมีวงดนตรีไปด้วยแล้วก็มีพี่แดนเซอร์ไปด้วยคุยเล่นๆกันว่าเวทีมันกว้างมากจนรู้สึกว่าถ้าเริ่มเริ่มต้นเพลงจากฝั่งซ้ายแล้วเดินมาฝั่งขวาตอนจบฝั่งขวาน่าจะจบเพลง
เออ
โอ้โห
พอดีครับเพราะว่า
เออ
มันมันใหญ่มาก
อืมอืมต้นอืม
ก็ยังไม่ได้ลองครับอยากลองอยู่เหมือนกันครับ
แต่แต่บรรยากาศแฟนคลับวันนั้นเขาอบอุ่นกับเรายังไงบ้างแบบป้ายฟงป้ายไฟหรืออะไร
เยอะครับจริงๆวันตอนที่ไปผมก็กังวลอยู่เหมือนกันครับว่าเราไปนู่นอาจจะมีคนรู้จักเราไหมเพราะว่าคนก็ไม่ใช่น้อยเลยครับก็มีคนที่รู้จักเราแล้วก็มีคนที่ไม่รู้จักเราอยู่แล้ว
หนูถ้าไม่มีคนรู้จักคือป้ายหนูติดเป็นแถวเลยอะคนไม่รู้จักก็น่าจะรู้จักหนูอะ
อืม เออ
จริงๆทั้งเมืองแหละ
ก็เป็นแฟนแฟนๆน่ารักมากแบบแฟนคลับทำให้ครับเขาแบบทำเป็นธงหน้าผมด้วยแล้วก็ปักอยู่รอบๆงานอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ใช่ป้าย
อืม
ตอนที่เอ่อตอนที่เริ่มงานเขาก็มีธงเป็นชื่อภาษาจีนของผมแบบนูนิวหลินจิงหยินแล้วก็โบกไปโบกมาด้วยครับ
เขาเขาร้องเพลงตามเราได้บ้างไหมฮะ
ร้องได้ครับร้องแบบเพลงภาษาไทยอะครับเขาก็ร้องได้นะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ครับครับ
ใช่
แล้วเรามีร้องจีนไปด้วยไหมนิว
มีด้วยครับร้องประมาณภาษาจีนประมาณสองเพลงครึ่งครับเพราะว่าครึ่งเพลงคือรักแท้
สองเพลงครึ่ง
<laughs> รักแท้ไทยครึ่งหนึ่งจีนครึ่งหนึ่งครับ
<laughs> อ่ะสองเพลงครึ่ง
แต่เหมือนนุนิวไปแล้วก็มีคนคิดถึงแอบฟังแบบ list เพลงของนุนิวด้วย
คิดถึง
คนเท่ากับ
เออ คนนอกกับ
คนเท่ากับคนข้าง
คนเท่ากับ
มีคน
ผมไปไปพักผ่อนกับครอบครัวฮะไปญี่ปุ่นมาเราเราไปงานงานที่โรมครับผมแล้วก็บินตรงไปเลยญี่ปุ่นครับผมใช่
ๆอืม
ก็ตลกมากตอนที่นึกว่าจะโทรหาหนูให้กำลังใจไม่ทันถ้าตอนนั้นหนูแบบโลกแบบเหมือนจะขึ้นเวทีแล้ว
ใช่หนูขึ้นมาแล้วด้วยครับหนู
ขึ้นมาแล้วแล้วหนูหน้าตื่นเต้นมากเลยโอเคโอเครีบมา
คืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีผมจะต้องออกไป ข้างนอกเวทีแล้วออกไปขึ้นเวทีแล้วครับแต่แล้วอยู่ดีเฮียก็โทรมาซึ่งก็แบบอุ้ยทำไงดีอะรับไม่ทันแน่เลยแต่ก็รับก็ได้ครับ
แต่ถ้าเราไม่ทันก็ไม่เป็นไร
แต่ก็รับ
แล้วหน้าหนูแบบตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเลยเราเอารูปลงให้ทุกคนได้เห็น
แต่ก็ เออ ก็เป็น moment ที่น่ารักดีครับแต่เฮียโทรมาผิดจังหวะไปนิดนึง
<laughs> ขอโทษครับ
<laughs> เฮียโทรมาช้าไปหน่อย
ไม่รู้ว่า
แต่ไม่เป็นไรทันครับ
ใกล้เคียง
มันมันคือ
แต่เป็นสายสำคัญก็ต้องรับแหละเนาะ
อืม
รับอยู่แล้วครับ
จริงๆถ้าถ้ามันอุบิเหตุไม่ต้องรับก็ได้เอาแบบสมาธิเพราะว่า มันต้องรวบรวมสมาธิเยอะมากครับผม
แต่เป็นกำลังใจก่อนขึ้นหรือเปล่า
เราบอกเขาว่าอะไรเราบอกเขาอะไรอะไรบอกว่าก่อนขึ้น
เป็นกำลังใจครับผมก็ทำเต็มที่ครับผมแน่นอน
เออ
และในสายมีคุณแม่อยู่ข้างหลังเฮียด้วยครับ
เรียกว่าเป็น
ก็
คูณ
<laughs>
เขิน
สองด้วยใจคูณสอง
คุณแม่อยู่หลบอยู่ข้างๆ
ก็คุณแม่น่ารักดีครับแบบคุณแม่ก็ยื่นหน้ามาแล้วก็ยิ้มให้น่ารักครับ
<laughs> เสียหายคุณแม่
เรียกว่าก็เป็นกำลังใจของเราใช่ไหมนุนิว
ก็เป็นกำลังใจก่อนขึ้นเวทีครับอาจจะ
สุดสุดท้ายคือแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าเดิม
ตื่นเต้นกว่าเดิม ตื่นเต้นกว่าเดิมหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นเฮียนะน่าจะตื่นเต้นมากๆเออ
มันมันเป็นความภาคภูมิใจด้วยครับเพราะมันก็เป็นใหญ่ระดับโลกอะ
โอ้มันใหญ่มันใหญ่มากเลยครับก็คิดว่าหลังจากนี้ก็อยากไปอีกนะครับตอนแรกอะกลัวๆเหมือนกันครับว่าจะทำได้ไหมแต่ว่าพอขึ้นไป กังวลอยู่สักเพลงสองเพลงครับหลังจากนั้นก็เริ่มแบบเริ่มสนุกแล้วก็มันเลยครับหลังจากนั้น
อืม อืม เออ
<laughs> มันเลย
เรา เราเป็นเหมือนหนึ่งกับซอฟต์พาวเวอร์ T-Pop ที่แบบไอให้คนทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นพี่โน
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งนะเจ๋ง
อุ๊ยถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีใจมากเลยครับอยากจะไปอีกหลายๆรอบเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มชอบเริ่มชอบแล้วครับสนุกสนุกมากเลย
นิว อืม อืม แต่รอบนี้คือไปถ้าเกิดไปปุ๊บก็มีเพลงเต็มเลยให้แฟนๆได้ฟังกัน
รอบที่แล้วก็ลองไปแปดเพลงเลยครับรู้สึกเยอะมากเลยนะครับแปดเพลงแต่ว่าแรงไม่ตกเลยครับสนุกมาก
เออ
<laughs> ชอบชอบ
เลย
แล้วหลังจากนี้ล่ะครับจะมีคิวไปไหนอีกยังไงไหมฮะ
มีอะไรกันไหม
อ๋อก็ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวเอ่อมีพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เอ่อมี fan meeting ครับใช่ที่มาเก๊า
อืม
ใช่ครับก็เดี๋ยว อีกไม่นานก็
ไปเจอแฟนๆที่นู่น
ก็บินแล้ว
เดินทาง
<laughs> ก็จะจะจะ
คืนนี้
คืนนี้
ไปแล้วครับ
เออ
เดินทางวันนี้
<laughs> เร็วๆนี้ครับเดินทางเร็วๆนี้
อันอันอันนี้เป็นเดี่ยวหรือ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
คู่ฮะ
มาด้วยกัน
เลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะมีบินไปต่างประเทศอีกครับภายใน
อืม
ใช่
เดือนนี้เดือนหน้านี่ครับ
อืม อย่างปีนี้ก็ plan ต่างประเทศเราก็เยอะเหมือนกันเนาะแฟนๆไทยคิดถึงแล้วทีเนี้ยเออ
เขาก็แฟนๆก็บ่นคิดถึงตลอดเวลานั่นแหละครับ
ใช่ถึงอยู่ไทยก็บ่นว่าคิดถึง
เออแต่ก็ปล่อย
เนี่ยเขาทำหน้าแล้วเขาทำหน้า
pilot ออกมาให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันแล้วถูกไหม
ความเองเธอ
กับซีรีส์
โอ๊ยใช่ครับไม่รู้ว่าออกมาแล้วทำให้หายคิดถึงหรือว่ายิ่งคิดถึงกว่าเดิมครับ
ใช่ใช่
อืม
อี พี หนึ่งเลยได้ไหมอะไรเงี้ย
อาจจะยิ่งรอกว่าเดิมครับ
เออ
แต่ชอบมากฮะเห็นคนทำ react หลายคนมากแล้วก็ feedback แบบดีครับผม
อืม ทุกคนแบบชื่น
แต่สามารถติชมได้ฮะเราก็จะพัฒนาให้ดีสุด
ทุกคนชื่นชมเรื่องของพัฒนาการการแสดงของทั้งคู่มากที่ออกมาต่างๆคือ
โห จริงๆมันก็ต้องแบบปรับอีกเยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันมันลึกมากครับผมแล้วเราก็ต้องเรียนรู้บทบาทของตัวละครไปเรื่อย
อืม อืม
หลังจากนี้ก็ยังพอมีเวลาให้พัฒนาได้อีกครับก็จะทำความเข้าใจตัวละครให้เยอะๆขึ้นอีก
เออ
ใช่เพราะว่าจริงๆมันไกลจากตัวเรามากเลยเนาะยิ่งหนูนี่คือไกล
อืม
เราก็ต้องแบบว่าซ้อมพัฒนาให้มากที่สุดเพื่อแบบว่าเป็นตัวละครให้แบบว่าเต็มให้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากที่สุดครับ
อืม
แต่
แสดงว่าตอนนี้คือยังไม่ได้เริ่มเริ่มถ่ายจริงๆจังๆเลยใช่ไหมครับ
อ๋อยังยังไม่เริ่มตัวเต็มครับ
ใช่
แต่ว่ามีเริ่มเรียนแล้วครับใช่
อ๋อเริ่มเรียนแล้ว
เริ่มเรียนบ้างแล้ว
แต่เขาบอกแปดนาทีมาก็คือฟินจิกหมอนไปแล้ว
ใช
แต่นาที
่
จริงๆถือว่ายาวอยู่เหมือนกันนะครับ
สนุก
แปด นาทีนี่เกือบ
ยาวยาวจริงนะหนู
ก็ยาวเหมือนกันถ้า
เกือบ เกือบเท่าเบรกหนึ่งของซีรีส์
เออ
ใช่
เรื่องนึง
จริง
ไหม
<laughs> ก็ pilot เป็น pilot ที่ยาวมากแต่ว่า
เออเออ
มันอิ่มอะครับเห็นแล้วมันแบบ
อืม
มันอิ่มใจที่มันจุใจดีครับ ยาวๆแฟนคลับน่าจะชอบครับ
กลับไปดูตัวเองแล้วเป็นไงมันมี moment เขินว่าเอ๊ะมันต้องเพิ่มอันโน้นอันนี้เพิ่มเติมยังไงมะ
อ่ะหนูก่อน
<laughs> หนูก่อน
ก็มีอยู่แล้วครับ มันจริงๆเราดูเราก็ยังรู้สึกว่ามีมีมีจุดที่เราติดอยู่แล้วแหละครับใช่
ใช่
อืม
แล้วก็อาจจะมีจุดที่แฟนๆก็ติดเหมือนกัน
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ก่อนที่จะถึงเอ่อตอนถ่ายตัวเต็มก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เออ
ใช่ยิ่งดูเยอะก็จะยิ่งจับข้อผิดพลาด
<laughs>
<laughs> ครับผมจริงๆก็มีมีติดบางบางส่วนเหมือนกันครับผมก็ก็ต้องเรียนรู้กันแล้วก็พัฒนาเราต้องไปเวิร์กช็อป
อืมอืม แต่เรื่องนี้จะมาหลังกับ
บ่อย
Zomvivor ใช่ไหม
หลังครับใช่ครับ
ๆใช่เรา Zomvivor จบ
อ่าแล้วยังไงครับเห็นเมื่อกี้บอกว่า Zomvivor ใกล้ใกล้แล้ว
จริงๆ Zomvivor เป็นเรื่องที่ถ่ายยากฮะสำหรับผมไม่ว่าจะเป็นทีมงานเองหรือว่าตัวละครทุกคนเองครับผม
อืม อืม
ซึ่งเรื่องนี้ตัวละครเยอะมากแล้วซึ่งแบบในแบบประเทศไทยยังไม่ค่อยมีแบบว่าเรื่องซอมบี้อะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันแบบว่ามันต้องแบบมือใหม่อะไรเงี้ยแต่ก็พยายามทำให้ออกมาดีที่สุดครับไม่ว่าเป็นทีมงานเบื้องหลังหรือว่าเบื้องหน้าครับผมแต่รู้สึกว่ามีอะไรคนมันสนุกดีเนาะมันแบบว่าหนีตายกันดี
อ่า เออ อืม
ใช่ครับวิ่ง
<laughs> สนุกดี
วิ่งจริงๆวิ่งเยอะมากเลยนะครับ
ถือได้ว่าถือว่าได้ว่า cardio หนู
สนุกครับ บางวันแบบวิ่งจนเหนื่อยเลยครับ กลับมาปวดขาเลยครับ
ต้องไปออก
วิ่งเสร็จแล้วก็มองหน้ากันเพราะมีคนเหนื่อยเป็นเพื่อนไปไหนละอะไรเงี้ย
<laughs>
ต้องไปฟิตร่างกายเพิ่มมาเพราะว่าดูมันพอเป็นการหนีซอมวงซอมบี้แล้วมันต้องใช้ร่างกายหนักขนาดไหน
จริงๆก็อาจจะไม่ต้องฟิต ถือซะว่าฟิตตอนถ่ายนั่นแหละครับ ตอนถ่ายก็คือฟิตไปในตัวด้วยเลยครับ
เออ
เพราะว่า ก็วิ่งเอ่อไม่ได้วิ่งแค่ทางตรงครับไม่ได้วิ่งแค่ทางลาบวิ่งขึ้นลงบันไดด้วย
เออ
ไม่ได้มีแค่ทางตรง
ใช่ครับ
ใช่
ด่านต่างๆมันจะมีเซอร์ไพรส์ไหมเพราะนี่คือ spoil มาแค่อยู่ในมหาลัยไง
โอ
โอ้ยจริ
เอ้
้ย
งๆบอกเลยว่า
ย
เนื้อเรื่องแบบว่าโอ้โหแบบมันมีที่มาลึกซึ้งมากอย่างที่แบบพี่ปอพี่แววเคยพูดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีจุดที่น่าสนใจมากๆซึ่งบอกเลยถ้าใครพลาดดูสักวินาทีหรือว่า
อืม
dialogue หนึ่งอาจจะไม่เข้าใจได้เรื่องนี้ต้องติดตามทุก
เออ
อี พี ครับผม
เออ
พี่
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อ่ะ
พี่ขอย้อนกลับมาไอซีรีส์คู่
ย้อนกลับไป
ครับ
หน่อยเออจากนิ่งเฮียจนมาอันเนี้ยถูกไหม
ใช่ครับผม
มันประมาณกี่ปีฮะ
กี่ปีหนู
อืมก็
สามอะ
ประมาณ
นานอยู่เนาะ
ถ้าตีแบบ สามสองครึ่งอะ
อาจจะสอง
สอง สองครึ่งแล้วกันใช่
ละมั้งครับน่าจะใช่ครับ
จริงๆมันกดดันไหมเพราะว่ามันอันแรกมันประสบความสำเร็จมากๆเลยอะ
พีคมากเลย
พอมาอันที่สองเนี้ย
อ๋อ ถามว่ากดดันไหมล่ะครับจริงๆก่อนที่จะมาถึงเรื่องนี้เราก็พอจะมีอะไรมามีแบบดับแสงระวีด้วย
อืม
อืม
แล้วก็มีอะไรอีกนะ
ก็มีมีหลายอย่างแบบ
อ๋อ
ซีรีส์นอกบ้าง
อ๋อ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 ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
เออ
ก็แต่ถามว่ากดดันไหมมันถ้าจะกดดันจะกดดันเรื่องว่าแบบเราจะทำได้เต็มที่แค่ไหนทำได้แบบว่าถูกใจแฟนๆไหมมากกว่าครับอาจจะไม่ได้มองว่าจริงๆถ้ามันประสบความสำเร็จก็ดีใจมากครับแต่ถ้าคือเราเหมือนออกซีรีส์แค่ขอให้แบบแฟนๆชอบก็พอแล้วอะ
อืม อืม
อืมอย่างเมื่อกี้แบบ
ส่วนผมกดดันครับผม
เออพี่ซีกดดัน
<laughs> ไม่ต้องถามเลย กดดันทุกเรื่องครับผมรู้สึกว่าการเริ่มเรื่องใหม่ก็คือการเริ่มต้นใหม่ก็
เออ อืม
เจอทีมงานนะครับผมแล้วก็เจอนักแสดงใหม่แต่เรารู้สึกว่าสนุกมันก็คือการเรียนรู้เราก็ต้องแบบศึกษาตัวละครให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้สมบทบาทตัวละครมากที่สุดครับผมแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วยคิดว่าน่าจะกดดันทุกทางฮะ
อืม
<laughs> ก็จะทำเต็มที่ที่สุดครับผม
ช่วงใกล้ๆน่าจะเครียดอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ตอนนี้เราแบบว่าต้องชิวๆก่อนเราอย่าเพิ่งมากดดันเราถือว่า
ตอนนี้โฟกัสงาน
ค่อยกดดัน
เออ
โฟกัสงานอื่นๆด้วยครับ
อันนู้นนิวที่ย้อนกลับไปอีกนิดนึงตั้งแต่ Club Friday เอออ่ะก่อนหน้านี้นุ้ยเคยตอบไปแล้วเรื่องที่แบบท้อจนแบบอยากลาวงการ
เออ อืม
ระหว่างนั้นอะซีได้รับรู้บ้างไหมว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องอะไรเงี้ย
<laughs> ก็ก็มีบ้างครับผมก็มีบ้างจริงๆผมว่ามันเขาเรียกว่าเป็นความคิดส่วนตัวมากกว่าเลยเออเราก็มีบ้างครับผมจริงๆเราไม่ไม่ใช่เคยไม่เกิดความรู้สึกนั้นเหมือนกันครับผมจริงๆมันก็สนุกเรารู้สึกว่าได้อยู่กับหนูแล้วก็แฟนๆคอย
อืม อืม
support ให้กำลังใจมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากเลยนะถ้าเราแบบไม่มีแฟนๆโซนนานุซันชายเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำผลงานออกมาให้ใครดูอะไรเงี้ยก็
อืม
จริงๆต้องขอบคุณทุกคนด้วยครับ
แล้วมัน heal ใจกันยังไงบ้างนะตอนนั้นอะที่กว่ากว่ามันจะผ่านผ่านมาได้อืม
อืมฮีลใจกันยังไงเหรอครับก
ฮิวใจ
็ คือเอ่อ ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละครับแบบ
อืม
เอาจริงๆผมกับเฮียเจอกันเจอกันบ่อยมากเจอกันเรียกว่าแทบทุกวันอยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่า มันก็มีแวบที่เราคิดว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีคนที่เดินไปกับเราด้วยนะ
อืม
ใช่ครับแล้วเฮียก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ตลอด
อย่างที่หนูบอกไงว่าความรักมันมีทุกข์มีสุข
อืม
ก็เหมือนการทำงานมันก็มีทุกข์มีสุขครับผมเราก็ต้องแบบว่า
อืม อ่า
แต่ผม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรทัศนคติหรืออะไรปรับเปลี่ยนไปเรื่อยตามยุคสมัยหรือว่าการผลงานนะครับมันก็คือการเรียนรู้มันก็คือ
อืม
มนุษย์
อืมอืม
เออเราก็เป็นมนุษย์เหมือนทุกคนในการเรียนรู้ครับผม
มันทำให้เราเติบโตขึ้นเนาะ
ใช่ครับผมบางทีก็ คอมเมนต์อะไรเงี้ยมันก็จะมีนิดนึงมันเราคนอ่านมันใครอ่านมันก็อาจจะแบบนิดนึงถ้าเป็นคอมเมนต์ที่มันแบบไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์อยู่ที่จิตใจคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหนใช่ไหม
เออ
อย่าง
ผ่านผ่านมาได้มันก็ทำให้เราแข็งแกร่ง
มาได้
ก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะแล้วครับจากวันแรกตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นเยอะแล้วครับ
เออ
อย่างอย่างเรารู้สึกอย่างเรารู้สึกไหมครับว่า
ตอนนี้ตอนนี้ก็
เราโชคดีแค่ไหนที่วันนั้นเราไม่ได้ยอมแพ้มันทำให้เรามีวันนี้ได้อย่างเงี้ย
อืมก็จริงๆรู้สึกว่าถ้าวันนั้นยอมแพ้ไปน่าจะรู้สึก ว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจที่เอ่อน่าเสียดายที่สุดในชีวิตแล้วแหละครับใช่เพราะว่าถ้าวันนั้นยอมแพ้ไปแล้ว
อืม
คือ วันนั้นถ้าเราไม่ยอมแพ้เราก็ผ่านมาได้จนมาถึงทุกวันนี้ครับแต่ถ้าเรายอมแพ้ไปแล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปอ่ะ
อืม
มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบเออไม่น่าทำอย่างนั้นเลย แต่วันนี้ผ่านมาได้แล้ว
อย่างเรียกว่าตอนนี้ก็คือ happy มีคนเคียงข้างพร้อมเดินไปด้วยกัน
ก็เดินไปเรื่อยๆครับ
เออไปเรื่อย
นี่ครับ
สงสงกรานต์หน่อยไหมขอสงกรานต์นิดนึงสงกรานต์มียังไงบ้างครับเด็กๆมี plan กันยังไงบ้างครับ
ๆสงกรานต์ครับผมเดี๋ยวไปเรามีงานครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับวันที่สิบสี่สิบห้าครับผม
เออ
สงกรานต์แพลนทำงานครับ
ใช่ปีนี้ปีนี้แบบ
ทำงานมีแบบตั้งใจแบบ
enjoy ทำงานด้วย
เออ ฉีดต้องฉีดน้ำปะพรมน้ำรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ยังไงมะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมน่าจะมีหลังหลังงานเสร็จน่าจะกลับบ้านนะครับผมกลับเชียงราย
อืมอืม แล้วพี่พี่หนูอ่ะลูกยังไง
ส่วนของผมก็ อืมก็คงวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละครับ
อ่า
วนเวียน
<laughs> วนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้ครับ
วนเวียน
เออ
อ่าก็ถ้าเฮียกลับบ้านผมก็ไม่อยู่บ้านก็ออกมาเที่ยวเล่นแถวๆแถวๆนี้แหละครับ
อืม
หรือว่าหนูจะไปเชียงราย
เออ
หืม
นั่นสิ พี่ชวนไม่ชวนน้องไปเหรอ
อ่ะ อะไรนะฮะ
พี่ชวนไม่พี่ชีไม่ชวนน้องไปเหรอ
อืม
เออ
<laughs> ให้เฮียกลับไปใช้เวลากับครอบครัวดีกว่าครับ
เออเออ
อ่า
อาฝากแฟนๆเดินทางกลับบ้านปลอดพงปลอดภัยนิดนึงครับผม
ครับผมก็
สุดท้าย
สงกรานต์นี้นะครับผมก็เดินทางไปไหนก็เดินเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมก็ใครที่มีเวลาก็อยากให้กลับไปหาครอบครัวนะครับไปเจอหน้าพ่อแม่พี่น้องนะครับผมแล้วก็ใครที่ เจอผู้ใหญ่ที่แบบว่าเราเคารพพ่อแม่เราก็สามารถดำน้ำดำหัวได้นะครับผม
รดน้ำลดลงน้ำ
ไม่ใช่ดำน้ำไม่ดำน้ำ
รดน้ำดำหัวรดน้ำดำหัว
ลดลดดำ ดำดำ
ดำน้ำดำหัวเลยรดน้ำดำหัว
เฮียจะเฮียจะเล่นน้ำลด
เออ
ดำน้ำดำ
ดำน้ำดำหัวไม่ใช่ครับรดน้ำดำหัวครับผม
อ่าน้องนิวล่ะครับลูกอ่าอวยพรพี่ๆนิดนึง
ครับก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วครับก็สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับใครที่ ใครที่ออกมาเที่ยวเล่นก็อยากจะให้ระวัดระมัดระวังความปลอดภัยด้วยครับ ใครที่ไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางโดย
ใช่ครับ อืม
สวัสดิภาพ แล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพด้วยเหมือนกันครับ ขอให้เป็น
ครับ
เอ่อสงกรานต์ที่ทุกคนมีช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆเลยครับไม่ว่าจะกับครอบครัวกับคนรักหรือกับเพื่อนก็ได้ครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยเจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้เรียบร้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรนะครับ